สวัสดีค่ะ พบกับช่องการรีวิวเครื่องเขียนของบริษัทพรวิทยาเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะเราจะมารีวิวนี่เลยค่ะยางลบนะคะของยี่ห้อ Sakura นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะมีด้วยกันถึง 4 ขนาดด้วยกันนะคะ สามารถให้น้องๆหนูๆเลือกกันเลยนะคะว่าชอบขนาดแบบไหนนะคะ ซึ่งยางลบของ Sakura เนี่ยเขาจะลบดินสอเขียนแบบได้ออกดีมากๆเลย คือสะอาดหมดจดจริงๆนะคะ คือใช้แล้วชอบ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้น้องๆหนูๆดูนะคะ คือคลิปนี้เราจะมาลองลบกันดูนะคะว่า ยางลบ Sakura กับยางลบแบบอื่นยางลบธรรมดาแบบเนี้ย เรามาเปรียบเทียบกันดูว่าลบออกมาแล้วคือเขาจะ แตกต่างกันยังไงนะคะ คือโดยส่วนตัวแล้วนี่ใช้แล้วแบบชอบมากก็เลยอยากมาแนะนำน้องๆหนูๆนะคะ อยากให้ลองเอาไปใช้ดู คือมันใช้ดีจริงๆนะคะ เขาจะมีด้วยกันถึง 4 ขนาดเลย สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะ สามารถเลือกขนาดจิ๋วตัวนี้นะคะ ไปลองใช้ดูก่อนก็ได้ ถ้ามันใช้ดีแล้วเราค่อยมาซื้อขนาดใหญ่นะคะ นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเทสให้ดูนะคะว่าเขาลบออกมาแล้วมันเกลี้ยงสะอาดไหมนะ คือดินสอเขียนแบบที่เราเลือกมาวันนี้ก็คืออันนี้เลย ก็คือดินสอเขียนแบบนะคะของ Staedtler นั่นเอง คือเราเลือกทั้งขนาด 2B 3B และก็ 4B มาลองกันนะคะว่าแต่ละเลเวลเนี่ยลบออกมาแล้วมันจะดี มันจะสะอาด มันจะเกลี้ยงไหมนะ เดี๋ยวเราจะลอง เทสให้ดูเลยนะคะ นี่ก็คือ ขนาด 2B นะคะ เราจะทำไว้2ช่องเนาะ อันนี้ก็คือเป็นแบบยางลบธรรมดากับยางลบของ Sakura นั่นเองนะคะ อันนี้คือ ไส้ดินสอขนาด 3B นะคะ อันนี้คือ 3B ทำไว้2ช่องเลยเนาะ จะได้เทียบกัน แล้วก็ 4B นั่นเองค่ะ 4B ก็จะมีความเข้ม ขึ้นมาอีกนะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะลบดูกันนะคะ ลองของแบบธรรมดาดูก่อนดีกว่านะคะ นี่ 2B ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งจะออกประมาณนี้ แล้วดูของ Sakura กันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่ แล้วก็ 3B ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ อันนี้ของ Sakura นะคะ 2B ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่ แล้วก็อันนี้ขนาด 4B ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้คือยางลบธรรมดานะ แล้วก็ของ Sakura ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะคะว่า ผลที่ออกมาแล้วมันเป็นยังไง นี่คือเห็นความแตกต่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือถ้าเป็นยางลบธรรมดาเนี่ย เห็นไหม ยังเห็นทิ้งรอยไว้อยู่แบบไม่เกลี้ยงเลย แต่ถ้าเป็นของ Sakura คือเขาแบบลบถือว่าโอเคเลยนะ อันนี้มันเป็น กระดาษขาวเนาะนี่ คือเขาลบออกมาได้ผลแตกต่างกัน เปรียบเทียบคือเห็นได้แบบชัดเจนมากๆ คือเขาลบสะอาดจริงๆนะคะ แต่ถ้าเป็นดินสอปกติเนี่ยที่ไม่ใช่ดินสอพวกเขียนแบบเนี่ย คือเขาจะลบไม่เห็นไม่ทิ้งรอยเลย อันนี้เราจะลองลบให้ดูนะคะ นี่ คือเขาจะลบแทบไม่เห็นรอยเลย คือแบบสะอาดจริงๆ คือนี่ทุกคน คือแบบไม่เห็นรอยเลย ไม่เห็นรอยในการเขียนเลยนะคะ คือเขาใช้ดีมากๆเลย ถ้าใครนะคะ สนใจจะสั่งซื้อนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะ มีถึง4ขนาดให้เลือกนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วย กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ